คดีนี้ไปดูตำรวจด่านแล้วอะไรไปดู
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีประสิทธิ์ม่วงวดีรองสารวัตรงานจราจรสถานีตำรวจนครบาลโคกครามตั้งด่านจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์
พี่ตำรวจคนนี้จริงๆแล้วเพื่อนๆตั้งด่านอยู่ข้างหลังโน้นจะเลิกแล้วล่ะครับก็เลยเดินย้อนด่านขึ้นมาตรวจซะหน่อยทางมันมืด
ข้างในนี้ไม่มีอะไรวะ เข้าไปดูหน่อยดีกว่า
ๆเฮ้ยมีอะไรไหมเอ้ามอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆจอดตรงนี้ทำไมอะ ฮะ จอดทำไม แกทำอะไรฮะ เอ้า
เอ้า มอไซค์เป็นอะไรวะ เดี๋ยวไปช่วยซะหน่อยดีกว่า
ทำไมวะฮะทำไมอะ เอาปล่อยลมปล่อยลมยางตัวเองเนี่ยนะ
ปล่อยลม
อ๋อมันมาปล่อยลมยางให้แบนหน้าด่านจะได้เข็นไม่ได้ขับไม่ต้องเป่าเพราะถ้าเป่าในโดนหนักแน่เพราะเมามาเยอะเลยครับโอ้สมองไหลจริงๆเลยแต่โชคไม่ดีตำรวจเห็นว่ะ
เดี๋ยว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 คุณคุณเป็นไรเนี่ย
คุณตำรวจ ผมเนี่ยโชคร้ายมากเลย ขับรถมาอยู่ดีๆยางก็แบนเนี่ย
อืม อืม
แต่ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเข็นกลับเองก็ได้ครับ อืมโชคร้ายจริงๆเลย ขับรถมาอยู่ดีๆยางก็แบน
มันก็ต้องแบนสิ คุณมาปล่อยลมเมื่อกี้ไง
คุณตำรวจรู้ได้ไงอ่ะ
ผมมาเห็นตั้งแต่คุณปล่อยลมแล้ว ก็เลยเดินตามมาเนี่ย
โป๊ะแตกเฉลยเลยครับแม่จะยังไงต่อเนี่ย
เอาเป่าเลย
ให้เป่าลมยางเนี่ยนะ ผมเป่าไม่ไหวหรอก
ไม่ใช่ เป่าไอ้นี่
อ่า
เป่าเลย
บ้าเป่าแอลกอฮอล์เว้ยมันน่านักมันน่าเบื่อ
ร้อยกว่า โอ้โห ว่าแล้วทำไมถึงยอมปล่อยลมยาง
เกลียดจัง คนรู้ทันเนี่ยไม่น่ารักเลย
เขาอะไม่น่ารักแต่แกเนี่ยถึงกับน่าเกลียดเลยปล่อยลมยางตัวเองก็ทำโอ้น่าเกลียดบอกเลย
แล้วก็เดินไปด้านหน้าก่อนเข้าด่านตรวจก็มีรถจักรยานยนต์มาถึงบริเวณตรงที่เรายืนอยู่พอดีเขาก็มาเห็นเราเขาลงจากรถปล่อยลมยางตัวเองก็เข็นรถเข้าด่านแล้วก็เลยเดินตามไปข้างหลังเขาก็แจ้งเจ้าที่ว่ารถเขาเนี่ยยางแบนกำลังเข็นกลับบ้านบ้านก็อยู่ข้างหน้านี่ไม่ไกลก็เลยพูดไปว่ายังเห็นลงมาจากรถปล่อยลมยางตัวเองอยู่เลยก็ไปไม่รอดปรากฏว่าตรวจแอลกอฮอล์เกินกฎหมายกำหนด
ดูสิแทนที่จะโดนข้อหาเดียวโดนเพิ่มอีกข้อหาเลยไหมสมนะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีประสิทธิ์ม่วงวันดีรองสารวัตรจราจรสน.โคกครามเจ้าของเรื่องปล่อยลมยางก่อนเข้าด่าน